ข่าว Microsoft มาอีกแล้วครับ คราวนี้ระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows เวอร์ชัน11 นะครับกำลังจะมีอัปเดตให้กับซอฟต์แวร์ที่มีคนนิยมใช้มากที่สุด นั่นก็คือ Notepad Notepad กำลังจะมีแท็บ เดี๋ยว Notepad++ มีแท็บมาตั้งนานแล้วพี่ <laughs> เวลาอ่านข่าว Microsoft นะฮะ หรือว่าพวก Windows พวก IE อะไรเนี่ยโอ้ย คนคอมเมนต์กันคึกคักมากนะฮะ จริงๆข่าวนี้ไม่มีอะไรเลยนะ เนื้อหานี่บางเบามากๆ สามารถพูดจบได้ภายใน 30 วิ แต่ผมอยากจะอ่านข่าวนี้ ผมยอมรับตามตรงเลยว่าผมปั่นครับ <laughs> เพราะว่าข่าว Microsoft เนี่ยอ่านแล้วมันจริงๆ แล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะพูดคุยกันสนุกสนาน เราอยากให้เกิดการพูดคุยกันเยอะๆใน community เรานะครับ เราก็เลยตั้งใจปั่นเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เอามาดูเนื้อหาที่เราจะปั่นกันนะครับ มีเว็บไซต์ Windows Central เนี่ยเขาก็เป็นเว็บไซต์ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าของอัปเดตต่างๆ เวอร์ชันต่างๆนะครับของ Microsoft อยู่แล้วนะครับ เขาไปเจอเอกสารภายในของ Microsoft นะครับที่หลุด ไปโพสต์ออนไลน์ เดี๋ยวนะ เอกสารภายในเอามาโพสต์ออนไลน์ แล้วบอกว่าหลุด ก่อนคุณจะโพสต์ทำไมไม่คิดก่อน <laughs> โพสต์ทำไมออนไลน์ โพสต์ออนไลน์แล้วก็ทำแล้วมาบอกว่าหลุด เดี๋ยวมันตั้งแต่คุณเอามาตั้งใน WordPress หรือในหน้าเว็บคุณแล้ว <laughs> คุณเขียนเรื่องนี้ลงไป มันก็คือหลุดแล้วมันหลุดในใจคุณก่อนแล้ว แล้วคุณค่อยกด submit เหรออุ้ยตายตาย <laughs> นะฮะ มีบอกว่าฟีเจอร์ใหม่ของ Notepad บน Windows 11 นะครับ เตรียมเพิ่มฟังก์ชันที่เรียกว่าแท็บครับ เราก็จะสามารถเปิด Notepad แล้วก็เปิดหลาย ๆ ไฟล์นะ พร้อม ๆ กันโดยที่แต่ละไฟล์ก็จะเรียงกันเป็นแท็บขึ้นมาแหมทันสมัยจริงๆ หลังจากที่ Windows Explorer นะครับมีแท็บมาแล้ว แล้วทุกคนก็บ่นกันไปตามๆกันว่า ทันทีที่ Windows Explorer มีแท็บนะครับ เครื่องก็กินแรมขึ้นมามากกว่าเดิมถึง 20-30% <laughs> แล้วคราวนี้นะครับ Notepad นี่เป็นอุปกรณ์ที่หรือเป็นซอฟต์แวร์ที่ คนเขียนประเภทโปรแกรมเมอร์นะครับนักเขียนโปรแกรมชื่นชอบใช้งานมากที่สุด แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้ Notepad ที่เป็นตัว standard ที่อยู่ใน Microsoft Windows หรอก ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะไปใช้โปรแกรมชื่อดังอย่าง Notepad++ ที่เป็นเครื่องหมายบวกๆนะฮะ ตัวนั้นน่ะได้รับความนิยมนะฮะมันเป็นโปรแกรมนอก ซึ่งมันเหมือน Notepad ทุกประการแต่ว่ามันมีแท็บมันมีมาตั้งนานแล้วแท็บตัวนี้ผมว่า Microsoft เหมือนเพิ่งนึกได้ว่าเออเฮ้ยเราควรจะเพิ่มความสามารถในเรื่องของแท็บเข้าไปนะฮะ บางคนเนี่ยชอบใช้ Text Editor ก็จะคุ้นชินนะฮะเพราะว่าทุกคนใช้ไอ้ Notepad++ อยู่แล้วนะฮะ ก็มาดูกันว่า ท้ายข่าวนี้นะครับ ผมไปเอาข่าวมาอ่านจาก Blognone นะครับ อยากรู้ว่าคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์จริงๆ พอเขารู้ว่า Notepad จะมีแท็บ นะฮะสิ่งที่เขาพูดคุยกันเขาพูดคุยอะไรกันบ้างนะมาดูดูนี่ คนแรกบอกว่าใส่ syntax color มาด้วย แต่เบาเหมือนเดิมก็คงจะน่าสนใจมากขึ้นคำว่าเบาเหมือนเดิมคือไม่กินแรมมากขึ้น <laughs> เพราะว่า Notepad++ ไม่ค่อยกินแรมนะต่อให้มีแท็บนะตอนนี้ทุกคนกลัวเลยพอบอกแท็บปุ๊บว้ายจะกินแรมเยอะหรือเปล่านะฮะใส่ syntax color คือเวลาเราใส่พวกโค้ดเวลาเราเขียนโค้ดถ้าเราสามารถใส่สี ให้แต่ละโค้ดมันแยกชุดกันว่าโค้ดบรรทัดนี้ชุดนี้เป็นสีนี้เวลาไล่เรียงหรือว่าเวลาแก้ไขโค้ดมันจะหาเจอง่ายขึ้นนะครับ อีกคนนึงบอกว่าไม่ค่อยอยากให้เพิ่มอะไรฮะกลัวมันช้า คือเมื่อก่อนเนี่ยกดปุ๊บมาปั๊บ เนี่ยไม่รู้ว่าตอนหลังเนี่ยเป็นเพราะ OS หรือว่าเป็นเพราะอะไรพยายามเพิ่ม Engine ภายในหรือเปล่าตอนเนี้ยแค่สตาร์ทเนี่ยก็หน่วงหน่วงนิดๆแต่พอสตาร์ทติดปุ๊บเนี่ยเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายก็ไปได้เลยนะก็เปิดได้ทำงานได้รวดเร็วแต่กลัวว่าพอเพิ่มแท็บปุ๊บคราวนี้จะหน่วงยันเลยสลับแท็บก็หน่วงก็กลัวกันนะฮะนี่ฮะบางคนบอกว่ามันดีอยู่แล้วยิ่งเยอะยิ่งบวมอย่าไปเพิ่มเลย <laughs> อันนี้น่าจะเป็นคนที่ใช้ Notepad++ อยู่นะครับ มาดูกันครับทำไปทำมาสงสัยจะกลายเป็น Notepad++ ทำไม Microsoft ไม่ไปซื้อแล้วยัดใส่มาใน Windows เลยเพราะว่าตัวนั้นน่ะทำงานเร็วดีด้วย <laughs> โอ้นี่ดูนะฮะแต่ละคนนี่ คอมเมนต์ไว้ได้ดีมากนะครับเขาบอกอีกคนนึงบอกว่าผมไม่อยากได้แท็บครับแต่ผมอยากได้ undo เยอะกว่าเดิมครับ <laughs> เผื่อบางทีย้อนกลับไปนะบางทีทำอะไรผิดพลาดแล้วลืมเลยย้อนกลับไปได้หลายๆครั้ง ไม่เคยรู้เลยว่าทุกวันนี้ Notepad undo ได้กี่ได้ลึกแค่ไหนอะได้กี่ครั้งไม่เคยรู้เลยผมไม่ค่อยได้ใช้ส่วนใหญ่ผมก็ใช้โน้ตแบบไม่ได้เขียนโปรแกรมบนนั้นนะใช้โน้ตแบบง่ายๆอะนะฮะเนี่ยทุกคนบอกเลย มีสีเวลาเขียนโค้ดด้วยละแจม <laughs> ทุกคนอยากได้นะครับอ่ะรอดูเดี๋ยวดูอัปเดตล่าสุดไม่รู้มาเมื่อไหร่แต่ผมว่าน่าจะมาสักประมาณเดือนมกราปีหน้าหรือเดือนกุมภาอาจจะเป็นอัปเดตที่ไม่ได้เป็นชุดใหญ่มากของ Microsoft Windows 11 นะครับก็จะมีความสามารถใหม่นั่นก็คือ Notepad มีแท็บ ถ้ากินแรมนะงามไส้
ล้ำหน้าโชว์